กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมคิงอีกแล้วนะครับ เจอกันใน RedM นะครับ เป็น Red Dead ในเวอร์ชัน Roleplay นะครับ วันนี้ผมจะไปพาไปล่าหมีกัน เพราะว่าหมีนั้นมีประเด็นกับผมเยอะละ แม่ง ทุกครั้งที่ผมไปทำเหมืองผมจะโดนมันฆ่าทุกครั้งนะครับ เพราะผมยังไม่มีปืนไปสู้มัน ซึ่งวันนี้ผมตีปืนติดละ ผมใช้เวลาตีปืนแม่ง4วันอะตีไป5ชุดไม่ติดอะ ท้อซะเหลือเกิน จนติดจนได้ไอ้เหี้ย โคตรยากเลย เดี๋ยวเราไปหาหมีกัน หมีมันจะอยู่โซนบน อยู่ตรงนี้ หมีอยู่ตรงนี้ กูจำได้ กูโดนฆ่าบ่อย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปล่าหมีนะครับ ดูสิ กระสุน 10 แม็กเนี่ย จะทำอะไรแม่งได้บ้าง ฮะ ปืนพร้อม ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็เชิญเข้ามากันได้เลยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ RedM นะครับ เราต้องไปโหลด RedM มาก่อนนะครับ แล้วก็มีตัวเกมของ Red Dead นะครับ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือเป็นตัวเกมธรรมดาก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งจะมาเล่นนะครับ เพิ่งจะไปเห็นเขาเล่นกัน ผมก็เลยอยากเข้ามาเป็นคาวบอยบ้าง ซึ่งบอกเลยนะครับว่าถ้าเข้ามาแล้วนะ ผมบอกได้เลยว่าแม่ง สร้างตัวโคตรยากอะ่ะ ผมไปขุดเหมืองแม่งคือแบบว่า ผมโดนปล้นแม่ง 3-4 รอบอะ่ะ โดนปล้นจนท้ออะ ท้อจริง เผื่อใครอยากจะให้ผมสอนโหลดก็บอกได้นะครับ ผมจะได้ทำคลิปแยกให้ เพราะว่าปกติคนส่วนมากจะยังโหลดไม่ได้นะครับ เหมือนยังไม่มีคนเล่นฐานผู้เล่นเยอะขนาดนั้นนะครับ มันเพิ่งจะเข้ามา แต่ เท่าที่ผมเห็นนะมันก็เข้ามานานแล้วนะ แต่ส่วนมากคนเขาจะไม่รู้จักเกมนี้กันนะครับ ส่วนมากคนจะไป FiveM รู้จัก FiveM กันนะครับ อีกกิโลวะเนี่ย เราน่าจะใกล้ถึงแล้ว ใช่โจรปะวะ ไม่ใช่สัตว์ กูตกใจหมดไอ้เหี้ย มา เรามาถึงจุดที่หมีมันสปอนแล้วนะครับ กูมาทีไรกูโดนฆ่าแม่งทุกรอบ เดี๋ยววันนี้กูจะมาแก้แค้นไอ้เวร อยู่ไหนวะ ปกติกูจะตายนี่ไง สงสัยโดนหมีฆ่า นั่นไงกูว่าแล้ว มาถึงก็เจอเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย อย่าลงมานะไอ้เหี้ย จะฆ่ายังไงดีวะ ตายซะไอ้เหี้ย กูต้องการจะข้ามกันนานแล้วไอ้เวน ไอ้สัตว์ มึงนี่แหละที่ฆ่ากูไอ้เหี้ย กูจำมึงได้ไอ้เวนบันไลไส้ อ้าวท่านโดนหมีฆ่าหรือ ข้าแก้แค้นให้แล้วนะท่าน ท่านไม่ต้องห่วงนะ ว่าแต่ข้าจะอุ้มท่านได้หรือเปล่า ท่านได้เรียกหมอหรือยัง เดี๋ยวข้าพาท่านไปส่งที่เมืองนะ เผื่อข้าได้สวนทางกับหมอข้าจะได้พาท่านไปหาหมอเลย ถึงเมืองแล้วนะท่าน หวังว่าหมอจะอยู่นะ
คนใหม่เริ่มทยอยมาแล้วแหละ
ท่านเชอริฟ
ว่าไงนะครับ
โอ้เขาเป็นไรอ่ะ
เขาโดนหมีฆ่า
ทำไมเขาไม่กดเคสอ่ะ
ข้าไปช่วยมานะ ไม่รู้สิท่าน
กฎน่าจะเสียเยอะหรือเปล่าเขาถึงมารักที่หลาที่นี่
อ๋อ โอเคมามามาที่อุ้มมาในโรงหมอเลยมา
ข้าไปล่าหมีข้าเจอเขานอนอยู่พอดีนะ
โอ้ ผู้ดวงร้ายสินะเนี่ย
ข้าไปแก้แค้นหมีนะท่าน ข้าเพิ่งตีอาวุธปืนติดนะ
โอ้
ข้าก็เลยไปแก้แค้นมันนะ ข้าก็เลยเจอท่านผู้นี้นอนอยู่
ดีเป็นบ้า
โอเค รักษาเขาให้นะ
ก็แต่มีเหตุการณ์โดนปล้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ
ข้าไม่เห็นเลยนะ
อ่าดีเลยเนี่ยเพราะ
วันนี้ข้าโดนปล้นไป 3รอบนะท่าน
ช่วงนี้นะ มันมีเหตุการณ์ปล้นเยอะมากเลยนะ
เอ๊ะ
แต่พวกข้าช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวใส่บินนะ
ส่วนมากคนโดนปล้นมักจะจำรูปลักษณ์สันฐานไม่ได้เนี่ย
ข้าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะท่าน ข้าเพิ่ง
วันหลังก็คือจำไม่ได้นะแล้วก็มาบอกพวกข้า
ได้เลยท่าน ข้าจะพยายามจำให้ได้ครบนะท่าน
พวกข้าก็จะช่วยตามหาให้อีกแรงหนึ่งเพราะมันปล้นเยอะเกินไปแล้วนะ
ได้ยินข้าไหม อยู่เปล่า
ใช่ท่าน ช่วงนี้ปล้นเยอะมากเลยนะ
อยู่ไหม
ข้าโดนไป2-3รอบนะท่าน
เอ้ยได้
เออ ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะมีปืนนะไม่ใช่ไหม
ใช่ท่าน ข้าเพิ่งตีติดเมื่อตะกี้เองละ
ก็ โอ้ตีกี่ทีอ่ะ
แล้วข้าก็ไปแก้แค้นหมีนะท่าน ข้าตีไป5 ทีนะ
กี่ทีอ่ะ
ได้ยินข้าไหม
โอ้ เจอผู้ที่แบบกับฉันแล้วฉันตีไปห้าทีอ่ะกว่าจะติด
ท้อท่าน ข้าติดทีที่5นะท่าน
ได้ยินข้าไหม
เฮ้ยโอ้ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อน
ท่านควงปืนยังไงนะท่าน
เฮ้ย
เดี๋ยวจะบอกแป๊บหนึ่ง
ได้ยินไหม
ท่านหมอใจเย็นๆท่าน
ลง
โอ้หมอใจเย็นๆนะ
เขาอ่านหูเอือหูหนวกหรือเปล่าไม่รู้เขาจะตะโกนเป็นการรักษาอีกอย่างนะ
ปากเขาขยับหรือเปล่านะท่าน ปากเขาก็ไม่ขยับนะท่าน
ถ้าเราทำงานอะทำงานเกวียนจนกว่าจะซื้อม้านะ
มีม้าแนะนำไหมท่าน
เขาอยู่หรือเปล่าท่านหมอ
ไม่รู้สิเขาเกลียดอะ
ท่านแต่งตัวเหมือนคนที่ข้าเคยรู้จักเลยนะเนี่ย
ใครเหรอท่าน
ยังโอม
ก็สำหรับวันนี้การแก้แค้นหมีของเราก็สำเร็จแล้วนะครับ
เรียน
งั้น
ไม่ติดตามครับ
ผม คิงขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลาก่อน ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อ ไปละ จุ๊บจุ๊บ